บริเวณที่ยืนอยู่ครับก็เป็นเส้นกลาง ระหว่างประเทศไทยประเทศลาว ที่มีแม่น้ำเหืองกั้นพรมแดน ในฝั่งประเทศไทยก็คืออำเภอท่าลี่ ขึ้นอยู่กับจังหวัด เลย ในส่วนของประเทศลาวก็คือเมืองปากลายซึ่งขึ้นอยู่กับแขวงชัยบุรี สะพานแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นสะพานแห่งแรกของแม่น้ำเหือง แม่น้ำเหืองไหลมาจากยอดเขาภูสอยดาว ผ่านอำเภอนาแห้ว อำเภอด่านซ้ายแล้วก็มาอำเภอท่าลี่แล้วก็ไปบรรจบ แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคาน บริเวณ บ้านท่าดีหมี ซึ่งบริเวณตรงนั้นผมจะนำท่านไปชมอีกครั้งหนึ่ง สะพานแห่งนี้เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วสร้างมูลค่ารายได้ให้กับประเทศไทยและลาวค่อนข้างจะมากและเป็นเส้นทาง ที่จะมุ่งไปสู่ เมืองมรดกโลกก็คือเมืองหลวงพระบางและประเทศจีน เขาบอกว่าไปเส้นทางนี้ใกล้ที่สุดและ ยัง เป็นเส้นทางที่ดิบๆอยู่